คุณพร้อมจะจ่ายเงินเท่าไหร่เพื่อการหยั่งรู้อนาคต
ที่สำคัญกว่าก็คือ คุณจะสร้างประโยชน์อะไรได้หรือไม่ถ้าหากคุณล่วงรู้อนาคตได้
หรือคุณเพียงแค่จะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป
หุ้นที่น่าจะขายออกไป ที่ดินที่น่าจะซื้อไว้ หรือโอกาสที่น่าจะไขว่คว้าไว้ แต่คุณก็ปล่อยมันหลุดมือไป
แล้วอีกนานแค่ไหนจะมีโอกาสดีๆมาให้คุณอีกครั้ง
นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ
ลองมาดูสิ่งต่อไปนี้
ในทุกๆทศวรรษจะมีสิ่งใหม่ๆที่พลิกโฉมหน้าของยุคเกิดขึ้น
ในช่วงปี 70 เป็นยุคของเตาไมโครเวฟ ช่วงปี 80 เป็นยุคของเครื่องเล่น video เทป ส่วนในยุค 90 เป็นยุคแห่งคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต
คนที่ไขว่คว้าโอกาสที่มีในปี 80 ไว้ได้ได้กลายเป็นเศรษฐีต่อมา ส่วนคนที่ใช้โอกาสในยุค 90 สร้างธุรกิจอย่างถูกต้อง สามารถเปลี่ยนตนเองเป็นมหาเศรษฐีได้
แล้วคุณคิดว่ามีโอกาสอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
ในหนังสือชื่อ The Next Trillion ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่ง เขียนโดยนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง พอล เซนต์พิวเซอร์ ได้กล่าวไว้ว่าภายในปี 2010 อุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ ซึ่งจะเป็นอุตสาหกรรมที่ทำให้ผู้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ชะลอความแก่ชรา และเสริมสร้างสุขภาพ ป้องกันโรคภัย จะทำเงินเพิ่มขึ้นให้เศรษฐกิจของสหรัฐได้ถึง 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
เมื่อดูจากข้อมูลแล้วยอดขายในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพเมื่อ2 ทศวรรษก่อนแทบจะไม่มีเลย
แต่ในวันนี้มันมีมูลค่าถึงประมาณ 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี เทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกา
ณ วันนี้มีมูลค่า 200,000 ล้านภายในปี 2010 มูลค่ารวมจะพุ่งขึ้นเป็น 1 ล้านล้านเหรียญ
นั่นหมายถึงการเจริญเติบโตถึง 500% อะไรเป็นปัจจัยต่อการเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ใจนี้
ด้วยคำคำนี้ Baby Boomers ซึ่งเป็นคำที่เรารู้จักกันมากว่า 20 ปี และเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจมากว่า 20 ปี
เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพราะขณะนี้คนกลุ่มนี้มีอายุอยู่ในช่วง 37-55 ปี มีรายได้ในระดับสูง มีเงิน และมีอำนาจการซื้อที่สูง
กลุ่ม Baby Boomers ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่มีบ้าน มีรถยนต์ มีคอมพิวเตอร์ และใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลาย มูลค่าทรัพย์สินของเขาเหล่านี้รวมแล้ว สูงถึง 5 ล้านล้านเหรียญ
ถึงแม้กลุ่ม Baby Boomer จะมีจำนวนเพียง 30% ของประชากรทั้งหมด แต่กลับสร้างมูลค่าถึง 50% ของผลผลิตมวลรวมชาติ
ที่สำคัญไปกว่านั้น เขาจะเป็นกลุ่มคนที่เพิ่มปริมาณการใช้จ่ายอีก 1 ล้านล้านเหรียญ รวมกับ 5 ล้านล้านเหรียญเดิม เพียงเพื่อหาสิ่งที่นอกเหนือไปจากบ้าน รถ คอนโด หรือคอมพิวเตอร์ นั่นคือเขาจะแสวงหาความเป็นหนุ่มสาว ชะลอความแก่ชรา สุขภาพที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่จะพลิกโฉมหน้าธุรกิจอีกครั้ง
กลุ่ม Baby Boomer ในสหรัฐจะใช้จ่ายในบริการด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นจาก 200,000 ล้านเหรียญในวันนี้ไปเป็นถึง 1 ล้านล้านเหรียญในอีก 10 ปีข้างหน้า
1 ล้านล้านเหรียญ นั่นหมายถึง 2,700 ล้านเหรียญต่อวัน หรือ 114 ล้านเหรียญต่อชั่วโมง หรือ 1,900,000 เหรียญต่อนาที
โอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่มองเห็นสำหรับผู้ที่ไขว่คว้า
แล้วเราจะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้อย่างไร เรามีทางเลือกอยู่ 4 ทาง
1. โดยเป็นผู้ประกอบการ 2. โดยเป็นผู้ผลิต 3. เป็นผู้ค้าปลีก หรือ 4. เป็นผู้จัดจำหน่าย
ผู้ประกอบการเช่นแพทย์ สถานกายภาพบำบัด สถานบำบัดด้วยการแพทย์ทางเลือก ซึ่งจะมีความต้องการมากขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ถ้าคุณสามารถที่จะมีโอกาสได้ศึกษาแพทย์มาก่อน หรือสามารถแข่งขันกับบริษัทประกันได้
และถ้าคุณเต็มใจที่จะใช้เวลาของคุณแลกเงิน
การเป็นผู้ผลิตก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณมีเงินหลายๆล้านเพื่อลงทุนสร้างโรงงาน จดทะเบียนและการขนส่ง
การค้าปลีกก็นับเป็นโอกาสที่ดี ถ้าคุณเต็มใจจ่ายค่าแฟรนไชส์ได้ คุณทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ได้ จ่ายค่าโฆษณา สินค้าคงคลัง และแก้ปัญหาเรื่องลูกจ้างได้
มาถึงการจัดจำหน่าย เราพบว่าบุคคลผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใน 3 ทศวรรษที่ผ่านมาล้วนเป็นผู้ที่พบหนทางใหม่ที่ดีขึ้นในการกระจายสินค้ามากกว่าที่จะพบวิธีผลิตที่ดีขึ้น บุคคลอย่างแซม วอลตันแห่งวอลมาร์ท เฟร็ด สมิธแห่ง Federal Express เจฟ เบซอสแห่ง Amazon.com
และสิ่งที่เหมือนกันของทั้ง 3 คนก็คือเขาเป็นผู้จัดจำหน่าย
แต่วอลตันและสมิธก็พบวิธีใหม่ในการกระจายสินค้าที่ผู้บริโภครู้จักและมีความต้องการอยู่แล้ว ส่วนมหาเศรษฐีในศตวรรษที่ 21 นั้น ส่วนหนึ่งกำลังให้ความรู้ผู้บริโภค เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และช่องทางการจัดจำหน่ายแบบใหม่อยู่
เราเรียกมันว่าธุรกิจที่มี Speed of Thought ผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า
การจัดจำหน่ายที่ดีกว่า
โอกาสที่ดีกว่าเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่ม Baby Boomers จำนวน 78 ล้านคน หมายถึงกำลังซื้อกว่า 1 ล้านล้านเหรียญ
เขาเหล่านั้นต้องการใช้ชีวิตอย่างมีสีสันและเขาก็นิยมที่จะขับรถสปอร์ต
เขาต้องการคงความเป็นหนุ่มสาวและพร้อมที่จะแลกแทบทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งความอ่อนวัย มีสุขภาพดีและมีพลัง กลุ่ม Baby Boomers จะใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในบริการเพื่อสุขภาพจากประมาณ 200,000 ล้านเหรียญในวันนี้เป็น 1 ล้านล้านเหรียญต่อปีในอีก 10 ปีข้างหน้า
คุณพร้อมหรือยัง ผู้ที่มอบซีดีนี้ให้แก่คุณ คือผู้ที่สามารถแนะนำธุรกิจการจัดจำหน่ายในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง และผ่านการพิสูจน์มาแล้วให้กับคุณได้
ระบบธุรกิจที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการใช้เวลาว่างของคุณ โดยไม่ต้องลงทุนมากมาย ปราศจากปัญหาเรื่องลูกจ้าง และปราศจากปัญหาในการเป็นเจ้าของธุรกิจแบบเดิมๆ
ธุรกิจที่ทำให้เวลาว่างของคุณ แต่อาจหมายถึงผลตอบแทนตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงแสนบาทหรือมากกว่า
และจากการที่ธุรกิจนี้จัดเป็นธุรกิจที่ทำได้จากที่บ้านของคุณ คุณจึงได้รับประโยชน์ด้านภาษีอีกมากมาย สมมุติว่านี่คือปี 1982 ปีที่บิลเกตลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ และต่อมาเขาก็ร่ำรวยมหาศาล จากการเติบโตอย่างมหาศาลของตลาดคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน แล้วคุณล่ะ คิดที่จะทำอะไรอยู่ตอนนี้
แซม วอลตันเริ่มต้นสร้างวอลมาร์ทเมื่อตอนที่เขาอายุ 44 และได้กลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกเมื่อเขาอายุได้ 61
แล้วคุณจะรีรออะไรอีก
หลังจากคุณได้ชมซีดีนี้แล้ว หากคุณปล่อยโอกาสผ่านไปโดยไม่ได้สนใจ นั่นเป็นข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้
ในวันข้างหน้าถ้าลูกหลานของคุณถามคุณว่ามีโอกาสดีๆอะไรบ้างในยุคปี 2000 คุณจะตอบเขาอย่างไร คุณจะอธิบายว่าคุณเข้าไปคว้าโอกาสแบบไหนและได้อะไรบ้าง
หรือเพียงแต่บอกเขาว่าคุณพลาดไปได้อย่างไร
สถิติจากข้อมูลจริง แนวโน้มที่เป็นจริง และช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
อีกนานแค่ไหนจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ผ่านมาหาคุณอีกครั้ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม โปรดอย่าพลาดโอกาสในครั้งนี้